มาด้วยไง บอกว่าไม่ต้องมา
นี่รถน้ำเข้ามาเดี๋ยวรถน้ำเข้ามา
เดี๋ยวรถน้ำให้
เข้าไปเยอะ รถน้ำเข้าไม่ได้
เออเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ คันใหญ่ไหมอันนั้นอ่ะ พ้นเปล่า แอบนี้เลยพี่แอบนี้เลย แอบขวาเลยพี่ คันใหญ่ไหมพี่จะได้ช่วยกันเข็น
พี่จัดจัดจัดให้รถน้ำเข้ามา เพราะมันไม่มีแหล่งน้ำ
โอเค
มันไม่มีแหล่งน้ำเดี๋ยว
พี่กล้วยโทรหาป้านาดยัง แชร์ล่ะแชร์
แชร์อยู่ในเรียกมาแล้วไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไปตามให้
เอาออกมาให้หมดเลยนะ
ยี่สิบยี่สิบพี่เข้ามายี่สิบเลย
เอาเอกสารสำคัญดีกว่าครับทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้เงินทองครับเก็บไว้ดีๆ อันไหนเอาไม่ได้ไม่ต้องเอามา
ถนนจันทร์ถนนจันทร์จากกปนาวาเปลี่ยน
มีคนติดเตียงไหมครับข้างใน ไม่มีนะ
มาเพิ่งไปเพิ่งเสีย ไปไหมเพิ่งเสือไม่เสือ
ไปดูก่อน กำลังจะไปเอารถเลื่อนมาให้ใกล้ที่สุด อย่างน้อยก็ต้องข้างนอกก็สวนไม่ได้ ไม่ไม่ต้องเอารถเข้ามา รู้รู้รู้เดี๋ยวให้แกจูงแกไปหน้าบ้านเรา โอเค
วุ่นวายมาก ไอ้แท็กเข้าซอยไปเลย เข้าซอยไป อันนี้คือซอยยี่สิบสี่ใช่ไหมพี่หรือว่า
ไม่รู้เหมือนกันผมว่าผมจอดตรงนี้
ใช่ผมก็จอดรถตรงนี้อ่ะก็กลัวมันจะลามมาไหม
มันจะลามมาถึงหรือเปล่า
มันก็เหลืออีกสองสามหลังใช่ป่ะอันเนี้ย
มันน่าจะมาถึงเลยนะ
ก็ก็กลัวจะมาถ้ามาถึงนี่ก็
กลัวไงผมก็ยืนรอดูอยู่เนี่ย
ก็ก็เสียวนะเนี่ย
ใช่
ไปก่อน ไปก่อน
เราจะเอารถออกก่อน
เนี่ยใช่สนามกอล์ฟโดมาสนามกอล์ฟเหรอ
ไม่รู้ฝั่งนี้มาถึงไหนแล้วแต่ฝั่งนี้มันมานี่มันตรงมาเนี่ย
เป็นโรงงานใช่ป่ะข้างใน
เขาบอกว่าเป็นถังแก๊สอ่ะผมน่าจะเป็นถังแก๊สอ่ะ
แต่ได้ยินระเบิดอยู่เมื่อกี้
ผมก็ว่าจะเอารถออกแล้วเนี่ย
คันไหนอยู่นู้นเหรอน่า
รถเก๋งจอดตรงนี้ครับ
ก็เดี๋ยวถ้า
ว่าไม่ถึง
มันทันอยู่พี่ถ้ามาถึงตรงเนี้ย
ไปถึงผมไปดูเมื่อกี้ตรงนี้
ไม่ถึงใช่ป่ะ
ไปถึง
เป็นไงบ้าง
ไปดูที่ใกล้
ไม่มีใครเป็นไรใช่ป่ะ
ไม่ถึงแค่นี้ๆนี่ก็ไปหนึ่ง
โอเค เอาฝนมาฝนมาเลย อยากเรียกฝนมาเลยตอนเนี้ย
พอรถมันเข้าไม่ได้
สายถึงไหมอ่ะคันเล็กอ่ะ
ต้องลากต้องลากสายลงไปนะเดี๋ยวน้ำมันเข้ามาครับรถน้ำมันลงมาแป๊บหนึ่ง
จะใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ผมก็สารรถน้ำมันเข้ามาอยู่พี่ อ่าได้ได้เดี๋ยวผมเรียกรถออกก่อนเพราะเดี๋ยวรถน้ำมันเข้ามา
โอเค
ฮัลโหลอ่ะ
ในซอยมีคนแก่อีกไหมอ่ะออกมาหมดยังคนแก่
เนี่ยอยู่แถวบ้านเราพอดีไฟไหม้
มาแล้วมาแล้ว ย้ายเดินไหวไหม
เออนี่ไง
ย้ายค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถเข้าก่อน
เออเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
อ้าวทำไมมันอ๋อรถรถเล็กรถใหญ่เข้าไม่ได้ ไปนั่งหน้าซอยก่อนก็ได้ครับน่าจะไม่ถึงหรอก
มันจะไปช่วยเขา
ดับเพลิงมาหลายคันอยู่
เริ่มเริ่มเริ่มนี่แล้วเริ่มไปฝั่ง
เดี๋ยวให้หกล้อเข้ามาก่อนก็ได้ครับอุ้ยถ้าหกล้อจอดจะออกได้ไหมอ่ะ มีหกล้อเข้าอยู่พี่ เออมอไซค์ใครครับเดี๋ยวหกล้อเข้าไม่ได้อ่ะต้องเลื่อนอ่ะมอเตอร์ไซค์อ่ะ เนี่ยเนี่ยน้ำเงินอ่ะ หกล้อจะเข้าอ่ะ หกล้อนู่นไงหกล้อใหญ่อ่ะจะถอยเข้ามา
ไม่ไม่คันไหนคันไหน
นู่นรถใหญ่มาจะ
รถใหญ่จะเข้ามาได้ไหม
ต้องเข็นแอบใช่
ได้ไหม
น่าจะได้นะต้อง
ไปเข้ามาได้เดี๋ยวมอ
ถ้าถอยเข้าได้ครับถอยเข้าได้ แอบเลยพี่แอบเลย
แอบไปนั่งบนโต๊ะไทยอ่ะ
ล็อกคอไหมอ่ะ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ใครที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยขอเลื่อนไปตรงนู้นเลยนะ
คนเขาไม่รู้ของใครบ้างครับเนี่ยมันมีล็อกคอบ้าง
ใจเย็นใจเย็น
มีใครเป็นไรไหมครับจะได้เรียกรถโรงพยาบาลมารอ
ยังยังแต่ว่าขอให้มาเตรียมไว้หน่อยก็ยัง
โอเคโอเค มาแต่รถดับเพลิงใช่ไหมรถโรงพยาบาลยังไม่ standby ใช่ไหม